EEC ปักธงอุตสาหกรรมเพื่อความมั่นคงของประเทศ สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือสกพอ ผนึกกำลังสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ ดี ที ไอ เซ็น เอ็ม โอ ยู พัฒนาอุตสาหกรรมเทคโนโลยีเพื่อความมั่นคงในพื้นที่ EEC อย่างเป็นทางการ นี่คือก้าวสำคัญสู่การสร้างอาวุธสมัยใหม่ และเพิ่มขีดความสามารถให้อุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย แข่งขันได้ในเวทีโลก และพื้นที่ EEC ที่มีโครงสร้างพื้นฐาน รองรับเทคโนโลยีขั้นสูง อย่างหุ่นยนต์ ดิจิทัล และการบิน จะเป็นฐานสำคัญของนวัตกรรมนี้ ความร่วมมือนี้เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีเพื่อความมั่นคง และอุปกรณ์ป้องกันประเทศ ได้รับสิทธิประโยชน์พิเศษ ทั้งการยกเว้นลดหย่อนภาษี รวมถึงการสนับสนุนด้าน อาร์ แอนด์ ดี และการถ่ายทอดเทคโนโลยีอย่างเต็มที่ เป้าหมายคือการสร้างอุตสาหกรรมที่ทันสมัยและยั่งยืน การรวมพลังของสกพอ และ ดี ที ไอ ครั้งนี้ จะช่วยยกระดับขีดความสามารถ และสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจและชาติให้กับประเทศไทย